อ่ะพ่อกับแม่มันแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
ฮะ
แต่เบิดน้ำจิ้มสองถ้วยแล้ว
3-4 เดือนกินลูกเทื่อหนึ่ง
น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
บ่แซ่บได้น้ำจิ้มสองถ้วย
น้ำจิ้มสองถ้วยเนาะพ่อเรามักน้ำจิ้มแบบ
เวลานี้
มีสีสุดเก่าบ่
บ่มีพี่
พี่ตาย
ถ้าบ่มีบ่ซื้อ
เอาตัวมันมีแล้วเนาะ
ถ้าบ่มีบ่ซื้อไป
เอาตัวมันมีแล้วเนาะ
อ๋อ
อิหยังกดอินเทอร์เน็ตอันตัว TOT นั่นแม่นบ่
อืม
โอ้
มันอยู่ข้างทางนั่นเกิดเพิ่นเคยไปกินว่ามันแซ่บเพิ่นอยากกินก๋วยเตี๋ยว
หรือคำ บ่หรือคำมันอยากเนื้อย่างอีอันอยากก็แล้วแต่
อันนั้นย่างก็ไปกิน
บอกซื่อว่า
สวัสดีครับวันนี้ก็ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกนะ วันนี้
ใส่สติกเกอร์ลองใส่สติกเกอร์ก่อน
ถือโอกาสมา แจ้งข่าวเลยเนาะ ว่าสิมีงานใหญ่ครั้งแรก ในเรือน อั๋นบ้านนอกก็ว่าได้เนาะหรือเรือนพ่อเรือนแม่นี่แหละ เพราะว่างานแต่งผมมันก็เป็นงานก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะเพราะงานใหญ่ก็สิเป็นงานฝั่งผู้หญิงอันนี้เป็นงานน้องสาวมันก็เลยกลายสิเป็นงานใหญ่ของบ้านเนาะ เทื่อแรกของบ้าน นี่แหละนี่ บ้านเลขที่172หมู่6โพธิ์ใหญ่เนาะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเนาะ บ้านอยู่หลังมออุบลนั่นแหละบ้านพ่อนั่นแหละ
มันเปลี่ยนวันเลยค่ะ
ตอนแรกพ่อว่าสิ พากันเปลี่ยนวันที่เนาะมัน ก็สิ นี่แหละวันที่มันผิดเนาะ วันที่2เพิ่นเลื่อนมื้อว่าง่ายๆซะบ่ได้ผิดดอกเลื่อนมื้อ เป็นพุธวันที่3เนาะ กำลังหาวิธีอยู่ว่าสิ ติดตัดแปะเนาะ พอประหยัดงบเอาเนาะเอาเงินไปใช้แนวใหม่เนาะ กำลังหาวิธีกันเนาะ <coughs> อยู่นี่มันก็150ซองเนาะ อันนี้งานจัดแบบบ้านนอกบ้านนอกแบบอยู่บ้าน สรุปแล้ว ตัวนี้พ่อกับแม่ยังบ่มักเนาะเพิ่นว่ามันสีดำกับมันตัวน้อยโพดก็สิไป ลองหาวิธีใหม่เฮ็ดหยังก็บ่หั้นว่าเฮ็ดแนวใดก็
เอาตัวหนังสือสีชมพู
อืม
ไม่ค่อยสวย
ใช่แล้วรูปเพิ่นบ่หั้นนี่
อยู่ในแชท
แชร์ไส
อยู่ในแชทเพิ่นน่ะเด้
ไสล่ะ Messenger อยู่ไสนี่ นี่เนาะเราลองลบวันที่เบิ่งนี่ ลบในแอปเนาะมันก็เนียนอยู่เลยเนาะ
ก็เฮ็ดในแอปนั่นนะไปนี่ก็อันนี้ให้
ลบออกลบวันที่ออกนั่นบ่ของนี้
เขาปรับให้
ก็เนียนเลยล่ะจากแบบนี้เนาะวันที่ 2เลข 2 หาย
ตัวหนังสือก็มันเป็นสีสวยๆนะสีชมพูหมดเลยนะ
ลบในแอปเราก็จะไปลองไปปริ้นใหม่เนาะ
นักแต่งทำไมสีชมพู
ถ้าไปเฮ็ดใหม่ก็ มูลค่า700-800 บาทนั่นล่ะประมาณ800 บาท เกือบ1,000 บาทเนาะ แพงเงินไปซื้อต้นไม้ไอ้ดอกไม้จัดซุ้มถ่ายรูป สุดแล้วก็จะบ่ทันได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะตอนแรกว่าสิสะพากันเฮ็ดซอง น้องสาวเพิ่นส่งมาตั้งแต่ชลบุรีเนาะน้องสาวทำงานอยู่ชลบุรีเพิ่นสิแต่งงานวันที่3
กระดาษมีบ่ล่ะลูกสีชมพู
อันที่ กระดาษมีอยู่ซื้อแบบหนาๆเอา ซื้อแบบหนาพี่ มันสิมีหนาต่างหากกระดาษปอนด์ตัวนี้ เราจะหาวิธีแก้ เพราะว่าซองมันเรามีอยู่แล้วเนาะ ซองมันมีอยู่แล้ว โอ้ยนอนตื่นใหม่ก็ ดันดัง มีเขาได้ปะ บ้านก็สิเงียบแน่ทุกคนเนาะที่นี่ คำศรีก็บ่อยู่บัดนี้ เงียบกริบมื้อนี้พ่อมาถึกมื้อพอดี เพราะว่าเห็นมาเบิ่งเอาซองนี่แหละซองงานแต่งเนาะหมู่กลับก็สิเงียบ
ถ้ามันมาวัดไม่เห็นหมู่อันเนาะ
เออ มันสิกลับมาอีกอยู่ดอกมันสิพาไปเล่นบ้านก็แล่นหน้าแล่นหลัง ไปนั่นไปนี่กันก็ บ่ทันว่าสิ บ่ได้ไปซ้ำชาวบ้านกำลังนี่เฮ็ดหยังนี่
ลองแต่งเบิ่ง เฮ็ดเองก็ไปปริ้นเอา
เออว่าเออก็ได้อยู่เด้อวะ
โอ้หมอนี่จักอิหยัง
โอเคเป็นปะ
โอ้ยแต่งรูปซื่อซื่อ
สวัสดีเอาหัวใจใส่ เอาเลข3มาใส่บัดนี้
เอาให้สวย
เออก็ปริ้นเอาเลยจะว่าแนวนี้
ออกงานงานข้างนอกเนาะ
ก็ยากหม้องปริ้นคือเก่าบาดนี้
ปริ้นแล้วก็ตัด
เลขสามชัดบ่
ชัด ชัดแล้วนะ
เอ้ย
เออสวรรค์เฮ็ดคือเว้ย
แน่
เดี๋ยวให้เบิ่งแหน่
เบิ่งเบิ่ง
นั่นโอ้ เก่งแท้วะแสนรู้เลย นี่พ่อกับแม่มาแวะเล่นบ้านเนาะทุกคนนี่
มายามลูกชาย
พากันไปกินหยัง
กินเนื้อย่างก็กิน บอกอยากหยัง
อยากหยัง
ไปกิน
ไปอยากหยังสิพาไปกินนะ ถือโอกาสเพาะ
กินเนื้อย่างก็กิน
ถือโอกาสกินข้าวแลงร่วมกันกับพ่อกับแม่เนาะ ไปซั่นเนาะเดี๋ยวเราออกเดินทางไปข้างนอกเนาะบ่รู้ว่าสิไปกินหยังกัน พู้นแหละขี่รถออกไปเรื่อยๆเนาะบ่รู้ว่าสิเป็นหมูกระทะหรือหมูกระแทะก็บ่รู้ลองเบิ่งเนาะ นี่เนาะ พากันย่างจอดรถไปพู้น หม้องจอดบ่มีร้านเราอยู่พู้นพู้น หาหม้องจอดก็ยาก เพราะมันติดทางเนาะ สุดแล้วพาพ่อมากิน พ่อกับแม่มากินหมูกระแทะเอ้ยหมูกระทะ ร้านเจนเนาะเสแม่กิมเกียงนี่แหละ ให้พ่อย่างนำน่ะ พ่ออันบ้านนอกพ่อแท้ๆนี่เนาะ พ่อกับแม่แท้ๆนี่แหละ ไป ไป รถได้เหรอ รถกับลายเลยมาแรก เอ๊ ร้านเจนหมูกระทะ แบบตักเอาเนาะ
ร้านจีนบ่
กินไก่บ้านเนี่ยคล้ายๆน้ำอ่ะ
ร้านเดียวกันก็หนาหมอบ่สาขาเดียวกันบ่
แม่ แม่สาขาเดียวกัน
คือฟ้องมาร้านจีนเนี่ยนะฟ้องมาน้ำกินมัน
ไป
นัวนัวจังบ่
หอดลาดเนี่ย
สาขาเดียวกันไม่อยู่บน
เขาเป็นลานเนาะนั่งใส่นี่
เพราะว่าน้ำกินเป็นนัวคน
ไปยังก่อน
นั่นกันมา
เอาถืออะไรอ้วนโอ้ยไกลพี่
นั่ง
ไกลเสียงเพลงนะ
นั่งนี่ก็ได้เนี่ย
นั่งไกลให้นะ ให้ก็ได้ นะอัน
คอยออกนะคอยเย็นนั่งใกล้ต้นไม้
ว่าพี่เป็นไก่ไฟพี่
แม่
ไม่ก็ได้ครับ ถ้านั่งอยู่นั่งไก่เสียงเพลงนำเนาะ เพลงแกมีก็แห้งเหลือเกินเนาะต้องเป็นนั่งไกลเนี่ย
นั่งใกล้ต้นไม้นั่งไปเย็นไปค่ะ ไปตักมาไป
ไปตักเอา ไปตักผ้าพอไปตักเขาจะกินยัง
เจ้าของหั้นเอาไปตักมาให้เลา
ไปเดี๋ยวไป
มันให้ตัก
เอาสิไปตักเนาะทุกคนเนาะ เปิดเพลงแกมีเขาก็สิ บ่ได้ไปถ่ายปะ เอาอย่าง
หมูบ่จ้ะ
เอียง ไป
กินกุ้งบ่
แม่เลือกเนาะเราอยากกินหยังก็ให้เราเลือกโลดเนาะ ส่วนมากเราสิเลือกผ้าขี้ริ้วเนาะ
กินง่าย
หรือ สบายนางนั่นแหละ จักสิเลือก มันหลายอย่างเนาะทุกคนจักสิกินหยังแหน่
อันมากินอย่างอันมากิน อันเลือกอย่างของอัน
เออกินคล้ายๆกันนี่แหละสามชั้น
โอ้สามสันบ่เคยเสีย
สามชั้น คีบไปคีบมาเต็มอาญะเนาะทุกคนเนาะ
กินเบิดบ่แล้วมันคือหลาย
เออมาที่ดอก บ่เบิดก็ต้องเบิด
นั่นเอากุ้งนำ แล้วแต่ ก็บ่ได้แกะ
เอ้า3 กิโล
410
410 บาท ครับพี่น้อง หลายอย่างเนาะมันแน่นใน ไป ถือโอกาสมากินข้าวกับ ครอบครัวในตัวแบบ เนาะ โดนๆได้มีโอกาสแนวนี้เนาะ
วุ้นเส้นเบิดเนาะ
แต่ว่าถ้าว่าบ้านอยู่ไกลกันกับพ่อกับแม่ก็อยู่ไกลเนาะแต่ว่า บ่ค่อยมีเวลาว่างเนาะทำแล้วก็มีงานประจำแหน่ แล้วก็มีงานใน นี่แหละ YouTube แหน่เทื่อก็ไปขับ Grab แหน่เนาะ หาเงินปานนี้มันยังบ่รวยอยู่ สักมื้อหนึ่งก็จะเป็นของเราเนาะทุกคนเนาะ
อืม
ทวน
แล้วก็ถอด
ต่างคนต่างหิว
จิ้มแจ่วตัวนี้
พากันกินกาแฟกับหยังซั่น
ยังบ่พี่ เจ้ายังบ่ เจ้ายัง <laughs> กินขนมมั่งกินขนมบ่ได้กิน
พากันมาซื้อของบ่นี่ เข้ามาในเมือง
เอากาแฟ
พอของกินอันนี้แกงเผ็ด
โอ้บ่กาแฟ
มันจะซอยงานนะเพิ่นก็เลย
ช่วยงานหยัง
งานขาวดำน่ะเขาเจ้าห่อให้
โอ้
เขาก็แกงเผ็ด แกงเขียวหวาน
เดี๋ยวทุกคนเนาะ เต็มบาดเนี่ย เบิดถ้วยนี่410 บาท
บ่ได้รวมขนมครก
บ่ได้รวมนี่
แต่ว่า
อันก็เอาหลายเนาะบ่เอาจัก
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะ
ไม่ค่ะ
บ่แม่นข้าวดอกหมูกระแทะหมูกระทะเนาะ
หมากระทุ
เฮาสิถ่าย
เว้าบ่กวนก็บ่ถูก
หมากระทุหมูกระแทะ
<laughs>
เอาบ่แม่นบ่ เฮาถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะเพราะว่า
เห็นกล้องเวียนว่าย
เฮาถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะเพราะว่า หาจังหวะเพลงมันดับเนาะ ถ่ายเป็นช่วง พ่อกับแม่มันแซ่บอยู่บ่ ฮะ
เดี๋ยวเบิดน้ำจิ้มสองถ้วยละ
3-4 เดือนกินลูกเทื่อหนึ่ง
บ่เสียน้ำจิ้มสองถ้วย
จิ้มแซ่บเนาะ
น้ำจิ้มสองถ้วยเนาะพอแล้วมักน้ำจิ้มแบบ
มันนัว
นัวๆแนวนี้
มันนัวมันมัก
นัวๆมัก
บ่ได้ตักลวดได้เทหวด เทแบบหวด
ทุกคนเนาะเป็น
อันตักสองเทื่อพักกันตักสามเทื่อเบิดถ้วยหน่อยแบบ
กินข้าว
ไม่ถ้วยมันได้หน่อย
สามัคคีกับครอบครัวโดนๆเทื่อเนาะ
ถ้วยนิดเดียวแม่
ถ้วยนิดเดียว
กองตักสามเทื่อ
จักเลข
พ่อค้าหาหยังมาขายลอตเตอรี่ยาม
พ่อค้ามันหน้าตาดีส่ำนะแนวมันเป็นตาเงิด
<laughs> เออ
บ่ซื้อ
อุ้ยเบิ่งลงท้ายติล่ะนี่
มี409บ่
บ่มีพี่
อุ๊ยตาย
ถ้าบ่มีบ่ซื้อ
เอาตัวมันมีแล้วเนาะ
ถ้าบ่มีบ่ซื้อไป
เอาตัวมันมีแล้วเนาะ
หาเรื่องแท้
ไปไกลๆ
เนาะ
คือกะ
เอา
อะไร
509
509นะอายเนาะ
บอกมันว่าแต่พ่อค้านั่น
<laughs>
409ครับ
เขาเลือกคนเว้านำ คนใดเป็นตาเว้าม่วนเขาก็จั่งเว้า
เออ
อืม พี่น้องพ่อนาวันนี้ว่าจะไปซื้อซอยมันเด้อ มันบอกว่าม่วน บ่หยอกเด้อทุกคน
เขาก็อยากซื้อซอยคือเก่า
40
อุดหนุนน้องแหน่เด้อวะเออ
ล่ะพ่อค้าหน้าตาดีปานนี้
หาแต่บอกเนาะ
409
อืม
ซื้อเลข
เขาซื้อนำเพิ่นบ่
พอได้ฟังวะงวดละใบเพื่อมันถือรางวัลที่หนึ่งเป็นน้องห้องทุกคนเนาะ หวั่นใจไหม
เอาจักบาท
ผู้หนึ่งซื้อให้ผู้หนึ่งจ่าย
80 บาท 80บาท
หือ
เจ้าเห็นเขาเจ้ามาหลายโอ้เห็นเขาเจ้า
เอาเงินเธอเอาไปโอนก็ได้เอา
โอนได้พี่
เครื่องใดล่ะโอน
409 เอาซื้อแม่ใบหนึ่ง เลยวะ
ถามเลขเราตัว
บ่ยี่ไปเล่าโหลด
เอา
มัก09แต่ว่ามัก409บ่มีเอาไก่เคียง เฮาหา09เรา3 309ก็บ่มี
เอามาแต่ไสเลขตัวนี้
เออซื้อเก่ามาแต่ไส
บอกมาดู เออ
เลขดัง
โอ้
97นี่บ่79
79หมดครับ
สแกนบ่
แม่นอยู่
ไส
มันอยู่ข้างใต้แล้วแป๊บหนึ่ง
โอ้
ว่าซื้อ069
อันนี้ให้แม่ใบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
สามตัว
ให้แม่809เฮาเอาหา09 ถ้าแบ่งก็
แต่ว่า บ่ได้
คนละครึ่งเด้อ
อืม
ออกกะกะ6 ล้าน
แบ่งคนละ3เด้อ
เอาบ่แบ่งคนขายนำบ่
คนขายเอาไป
เออ
เอา
300
อืม
โอ้ยนี่มาถาม
300
เอากูซื้อไปได้100กูเพิ่มมึงอีก200
โอ้ย ซื้อเหล้าก็บ่ตกพอโก
เนาะ บ่พอเมาเนาะ
เออ
มาหา09เอาหา 09เนาะ
จักบาท 200
สงสัยจะได้6 ล้านนี่ดีไหม ตะเกียบดิ้นดิ้นไปก่อนได้
บ่ แบ่งคนละ3เด้อ มันถือ เดี๋ยวมาจ่ายค่าบาทเนาะทุกคนเนาะพ่อหยอกแม่
ครับ
สาธุ
คนละครึ่งเด้อครับคนขาย
คนขาย
พี่น้อง FC เพิ่นเป็นพยานอยู่นั่น
เออ
คนละครึ่ง
มีพยานบอก
เดี๋ยวไปขอเลขมันก่อนสิซื้อใหม่
ทาเลข ซื้อเลขพอได้ฟังเนาะงวดละใบนี่แหละงวดนี้มันก็ใบแรก
ถือกัน อุ้ยสีส้มชอบมากเลยมีแคสเปอร์เขาชอบผีตัวนี้มากเลยมันเป็นตัวการ์ตูน
บ่ ชอบผี
809
ตอนเด็กๆที่เขาชอบ
โอ้ย
แม่น851
แม่ฉันซื้อเสื้อตัวการ์ตูนแคสเปอร์ให้ฉันเลยตะกี้
ศูนย์
เอาบ่
ฉันมักแห้งเสื้อตัวนี้
เออ อิหยัง
เก่ากะใส่
มันเป็นหยัง
เลขข้างหน้าเพิ่นว่า 051
บอนึกว่าจะ951
8เอ้ย809
9 051
นี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆของ
809
ผีน้อยแคส
ผู้เฒ่าหรือพ่อกับแม่เนี่ยนะทุกคนเนาะ
คือเหล็กรถ
อันไหนอ่ะ
ว่า
ดูแลขาดเกินแน่คือ บ่ทั่วถึงแน่ก็นี่แหละ ขอโทษพ่อแม่ในกล่องเอาโลดเนาะ ใน
งวดเมื่ออ่านว่าจะเอาเงินหมื่นสองหมื่นมาเปลี่ยนยาง
หน้าช่องโลด ก็ดูแลตามกำลังเรานี่แหละเนาะทุกคนเนาะ แล้วโดนเทื่อมีโอกาส
ซื้อ600
ไป
069มันออก 07
เบิดเกลี้ยงอับตับเนาะเกลี้ยงอันนี้ก็เกลี้ยง
ปากจะได้6 ล้านนี่ดีแล้วเถ่า
สามตัวโอ้ว่าซื้อบ่เป็น
ไปพ่อในลูกได้ติล่ะ
คนละ3 ล้าน
ซื้อเลขรถมึงหาพอซื้อเลขรถ
ฮะ
คนละ3 ล้านบ่6 ล้าน
คนละ 3 ล้าน
ซื้อ 069
ถือก่อน
ขอให้ปัง
มันมาออก 079
มันหมานเด้อเด้อ
ขอให้คนฮักหลายๆเนาะ
ในหลอกสงสายปีเก่าตอนรับปีใหม่
เออแม่นเนาะวันที่16พอดีพอดีเงินปีใหม่
ขอให้คลิปปังๆ พอได้เงินเที่ยวปีใหม่นะสาธุนะคนได้ทุกคน
FC เพิ่นเห็นดีเด้อ
เห็น
เอาเบิ่งโลด
จองไว้ว่าอยากเข้ามาเอาบ่อยากเข้ามา อยากเพิ่นเขาจะเข้ามาฟ้องร้องเอาบ่
แม่บุญกอง แม่บุญกองเนาะ
เออ คุณแม่บุญกอง
วงเล็บบ่ม่วนเนาะ
แม่ ไปพี่น้องเสียงเพลงเขาสิตัดออกเนาะคือเพราะว่าเขาจะสิเอาดนตรีแทรกใส่เอาเนาะ แต่ก็ซ้ำได้นี่แหละทุกคนเนาะ อาจจะมีเสียงดนตรีแทรกหลายในขอโทษขออภัยเด้อเนาะ
สิได้ปีซะเนาะสองเสาเนาะ
โอ้
ย่านตันเบิดว่าจัง
เบิด
มีสากก็บ่เหลือมีเสือก็บ่ยัง แฟนเติร์ด ป้าน่ะแม่ว่าสิห่อ บ่เหลือหยัง
มันพูดถวยเนาะ
กินไปเรื่อยๆก็อิ่มแต่แซ่บ
ตักใส่ตักใส่
กินไปเรื่อยๆเนาะ เหลือแต่ไล่ถ้วยเนาะทุกคนเนาะ
บอกอันเดียวก็กินเบิด
ไหนมา ยิ้มหรอวะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วพูดถวย
ไอ้ตัวเบิด
ให้ตอนเบิด
แม่ว่าเฮ็ดจังได๋สิห่อเราค่อยห่อ
อ๋อ
พักจังมาจังจะได้หอบเบิด
เหลือแต่น้ำ บ้านมาสิห่อ
ว่าสิห่อเนาะ
เพราะว่าร้านส่วนมากก็บุฟเฟต์ผักเนาะกับวุ้นเส้นเราก็จะกินได้
ร้านแม่ก็เลย แต่เนื้อก็ 400
บ่เนื้อมันก็โคตรนะพูดจานเนาะ
โอ้แต่เนื้อเขาก็ได้เงินแหน่แต่เนื้อ
เนื้อพูดจาน
อืม
แต่ปัญหาผักมันก็บ่แพงปานใดผัก
อาหารเขาปลูกเองพร้อม
เฮากินเนื้อหลายโพดเลยเนาะก็400 500
400เออโดนเทือนเนาะซ้ำผ้าพอมา ซ้ำเลี้ยงพ่อแม่น่ะเนาะ
ข้าวนอกบ้าน
เงินทองเฮาบ่ตายจนแต่หาใหม่เนาะทุกคนเนาะ
นี่ล่ะงวดหน้า
อยาก
<laughs>
สิว่าถือมันได้16ดิโอ้
โซเลขโซเลขแล้วเนาะ
สวยแล้ว <laughs> เอาทุกคนเนาะ
ค่าที่6 ล้านสร้างล้านบ่ไปกินเลย
เออ
โอ้ยบ่ว่าไกลปานใดเนาะ
พอไปเนาะน้ำมันก็ไหลอยู่บ่
หามองบ่จักอยู่
อืม
เอ้าได้6 ล้านเนาะล้าน
หาหมอเขา
ของน้องเจด ได้จากน้องเจดเนาะก็สร้างน้องเจดดี
โอ้ เว้าเรื่องความฝันเอาเรื่องความฝันถึงเลขแล้ววันที่1เนาะทุกคนเนาะ
เออ ซื้ออยู่นี่
มันเป็นความฝันในหลายคนเนาะคือว่า
ที่ร้านน้องเจดเนาะ
ความฝันของทุกคนนั่นแหละ
มาสร้างมาเลยเนาะมันมา
ไป
ไปทุกคนเนาะคลิปนี้เฮาไว้ใส่แม่ทุกคนเนาะฝากให้กำลังใจหน่อยด้วยการเบิ่งโฆษณาหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ
อืม
เพื่อนซีกับ กลับแล้วก็เงียบบาดนี้ก็ได้เข้าสู่โหมดปกติเนาะก็สิเงียบๆเหงาๆเนาะใครอยากมาเยี่ยมมายามก็มาเด้อเนาะตอนนี้ รอบต่อไปไผสิมาเยี่ยมมายามเนาะ
เก็บชื่อสิว่าเคลียร์มาให้แล้วก่อน คลิปอย่างนี้นะมาเยอะเกินเนี่ย
มาเฮาบ่ทันได้เฮ็ด เฮาสิแอบหาหม้องแอบอยู่เนาะ ไปทุกคนเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อฝากให้กำลังใจ Bannok ในการเบิ่งโฆษณานี่แหละครับ
บ่คม
เออ
ออก
กับเมียเราสองคนนี่แหละเบิ่งสู้สู้ไปนำกันเนาะเฒ่าเนาะหาเงินหาคำตั่วพี่น้องเพิ่นก็สิเบิ่งโฆษณาช่วยเราอยู่ดอก
บ่เฮ็ดงานก็บ่มีเงิน
เราต้องคนเราผู้หนึ่งมันต้องเฮ็ดได้หลายทางได้หลายด้านเนาะมันจั่งสิรวยคือว่าเนาะเพราะว่าเราก็คือว่านั่นล่ะเราก็อยากได้สิ่งของเพิ่นเราก็ต้องเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นสักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเป็นของเราเนาะทุกคนเนาะไปพี่น้องบ่เว้าหลายคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
YouTube ค่าเดียวสิบ่จังหวัดบาท
ฮะ
ใน YouTube ค่าเดียวสิบ่จังหวัดบาท
สาธุแม่ว่าเฮ็ด YouTube เดี๋ยวก็เบิดดอกแม่ว่า
จังหวัดบาท
ป้ากลับ
ไปจ่ายเงินก่อนจ้า
โอ้จ่ายเงินก่อน
เอ้า
ไปจ่ายแม่
บ่เธอน่ะล่ะลูกเอาเงินอยู่ในนี่ เป็นตะคริวนี่เป็นตะคริวย่างบ่ได้
ไปทุกคนทุกคนบ๊ายบาย
จ้าบาย
บอกเลยอ่ะบอกในหนึ่งบอกอวยพรลูกชายหน่อยสิล่ะ
ขอให้ปังๆเด้อ
เออ
ลูกชายคนรอ
เออ รอคือไผ
ให้ได้6 ล้านเนี่ยอยู่ร้านน้องจีน
เออ
เมียบ่ดอก3 ล้านเมียสิเอา2 ล้าน
<laughs>
อะไรดี
ไปทุกคนบ๊ายบาย